ฤทธิ์มีดสั้นบทที่สี่ห้า มหึมากว่าอมนุษย์ กระบี่ที่ติดอยู่บนลำคอนางสั่นสะท้านตลอดเวลาจบจนตอนนี้จึงหยุดลง ลี้คิมหวงถอนหายใจยาวฝืนยิ้มกล่าว พลังฝีมือของนึกพ่อสากนับว่าคนธรรมดาไม่อาจทัดเทียมจริงๆ สำหรับประการนี้ผู้ใดก็ไม่อาจปฏิเสธได้เนื่องเพราะไม่มีผู้ใดมีไขมันที่ลำคอเทียบเท่านาง นึงพ่อสากหัวเราะพลางกล่าว เราก็มักเคยได้ยินคนกล่าวขวัญมีดสั้นของท่านไม่เคยผิดเป้าเลยกระทั่งบุตรบุญธรรมที่รักยิ่งของเรา ยังไม่อาจหลบหลีกมีดสั้นท่านพ้น ท่านย่อมรู้สึกว่าตัวท่านไม่เลวยิ่งใช่หรือไม่ลี้คิมหวงไม่ได้กล่าวกระไร นึงพ่อสากส่งเสียงต่อไป ท่านถือมีดสั้นในมือจึงกล้ามาที่นี้ใช่หรือไม่ นางคีบกระบี่ที่ติดอยู่บนลำคอออกช้าๆยิ้มพลางกล่าว แต่มีดสั้นในมือท่านสามารถฆ่าเราหรือไม่ ลี้คิมหวงถอนใจอีกครั้งฝืนยิ้มตอบ ฆ่าไม่ได้ นึงพ่อสากหัวเราะด้วยความภูมิใจกล่าวต่อไป ท่านตอนนี้ยังคิดจะพาน้ำเฮียกจื้อไปหรือไม่ คิด สีหน้านึงพ่อสากต้องแปรเปลี่ยนไปเล็กน้อยแต่รีบหัวเราะขึ้นทันทีกล่าวว่า สนุกน่าสนใจยิ่งท่านนับเป็นคนน่าสนใจจริงๆท่านจะใช้วิธีใดพาน้ำเฮียกจื้อไปหรือ ลี้คิมหวงยิ้มพลางกล่าว ข้าพเจ้าค่อยๆคิด ย่อมต้องคิดได้วิธีใดมาเป็นแน่ ตาของนึงพ่อสากหยีอีกครั้งกล่าวว่า ก็ได้อย่างนั้นท่านมาอยู่กับเราค่อยๆคิดหาวิธีของท่านเถิด ในเมื่อที่นี้มีทั้งสุราทั้งอาหารข้าพเจ้าจะอยู่อีกหลายวันก็ไม่เป็นไร แต่สุรานี้ของเราไม่ใช่ดื่มเปล่าได้ ท่านต้องการให้ข้าพเจ้าทำอย่างไรหรือ ความจริงเรายังติท่านว่าชราไปแต่ตอนนี้กลับยิ่งดูยิ่งพอใจดังนั้นท่านไม่ต้องคิดหาวิธีอื่นๆเพียงท่านอยู่เป็นเพื่อนเราในที่นี้สักหลายวันเราก็ยอมให้ท่านพาน้ำเฮกจื้อไป ลี้ขีบห่วงอย่างแย้มยิ้มอยู่กล่าวเสียงอ้อยอิง ท่านไม่ติข้าพเจ้าชราไปแต่ข้าพเจ้ากลับติท่านอ้วนเกินไป หากท่านลดทอนเนื้อในตัวท่านสักสองร้อยชาข้าพเจ้าแม้นับว่าอยู่กับท่านสักหลายเดือนก็ไม่เป็นไรตอนนี้หรือ สายหน้าช้าๆกล่าวเสียงราบเรียบต่อไป ตอนนี้ข้าพเจ้าไม่มีอารมณ์ดีถึงปานนั้น สีหน้านึกพ่อสากแปรเปลี่ยนไปแค่หัวเราะกล่าว ท่านไม่ดื่มสุราคารวะต้องการดื่มสุราทำโทษก็ได้ นางพันสะบัดมือเบาๆ สตรีอ้วนหลายคนที่อยู่รอบข้างลี้คิมหวงผุดลุกขึ้นยืนทันที พวกนางแม้อ้วนมหึมาแต่ท่วงท่ากลับไม่เชื่องช้าเลย เท้าพอเหยียดร่างก็กระโดดขึ้นยืนรายล้อมลี้คิมหวงไว้ในระหว่างกลางจนแน่นหนา หลายคนนี้ผู้ผอมที่สุดอย่างน้อยก็กว้างกว่าสองเชี้ยหนากว่าหนึ่งเชี้ย หลายคนเมื่อยืนอยู่ด้วยกันก็คล้ายกำแพงเนื้อไม่มีที่ว่างแม้สักน้อยนิด เพดานห้องเตี้ยอย่างยิ่งลี้คิมหวงไม่อาจกระโดดขึ้นไป และไม่อาจโถมออกทางด้านนอกเห็นไขมันที่ห้อยย้อยตามร่างสตรีเหล่านี้แล้ว ลี้คิมหวงนับว่าพอสัมผัสถูกก็ต้องอาเจียน แต่สตรีเหล่านั้นยิ่งล้อมยิ่งไกล ถึงกับคล้ายจะหนีบลี้คิมหวงไว้ระหว่างกลาง หากมีดสั้นในมือสั้นออกไปแม้ว่าพอจู่โจมคนล้มลงผู้หนึ่ง แต่คนอื่นๆยังคงสามารถโถมเข้ามาได้ดังเดิม หากถูกพวกนางตีไว้จริงรสชาตินั้นลี้คิมหวงไม่กล้าไปคิดคำนวณเลยจริงๆได้ยินนึงพ่อสาวหัวเราะเสียงก้องพลางกล่าว ลี้คิมฮวงท่านทราบดีกระทั่งพยุหาล้อหั่นติ่งของเสียวเลี่ยมยี่ ยังกักท่านไม่อยู่แต่หากท่านสามารถทำลาย มายุหามังสาเน็กติ่งของเรา จึงนับว่าท่านมีความสามารถอย่างยิ่ง เสียงหัวเราะของนางยิ่งนานยิ่งดัง กระทั่งหอน้อยนี้ยังพลอยสั่นสะเทือนไปกับเสียงหัวเราะของนาง แคร่ไม้ที่ใต้หอถูกอัดจนมีเสียงเอี๊ยดเอี๊ยดขึ้นแล้ว ในตาลี้คิมหวงพันสุขใสเมื่อนึกถึงเล่งเหลงได้ เล่งเหลงไม่ได้ขึ้นหอเลย นางย่อมไม่อาจเห็นลี้คิมหวงถูกกักตายในที่นี้นางต้องคิดหาวิธีนานา จนสุดความสามารถ ขณะเวลานั้นเองเสียงโครมดังสนั่นหวั่นไหว หอทั้งหอพังทลายลงไปเสียงโอดโอยตึงต่างดังทีไม่ขาดหูผู้คนทั่วทั้งห้อง ร่วงหล่นตามลงไปหมดสิ้น เพดานห้องก็แตกเป็นโพรงใหญ่ ร่างลี้คิมหวงทะยานขึ้นฝ่าโพรงดุจด่างเป็นนกนางแอ่นอันแคล้วคล่อง ลี้คิมหวงเข้าใจว่าเนื่องพ่อสากต้องร่วงลงไปแน่ร่างของนาง อย่างน้อยหนักกว่าสามสี่ร้อยช่างการร่วงไปครานี้แม้สามารถคลานขึ้นมาได้ แต่อย่างน้อยก็ต้องกินไปเวลาครึ่งวัน มิคาดนึกพ่อสากไม่เพียงมีปฏิกิริยารวดเร็วจนหน้าแตกตื่นเท่านั้น วิชาตัวเบาก็ไม่ด้อยกว่าผู้อื่นเด็ดขาด ร่างลี้คิมหวงเพิ่งทะยานขึ้นได้ยินเสียงโครมดังสนั่นเลือนลั่นอีกครา นึงพ่อสากกระแทกเพดานห้องจนแตกเป็นโพรงใหญ่ ร่างนางดีขึ้นมาเป็นลูกหนังมือมา กระทั่งแสงเดือนดาวยังถูกนางบดบางไปสิ้น หอน้อยยังคงพังทลายลงไม่หยุดยั้ง ฝุ่นสายคละคลุ้งกับเบื้องกระจัดกระจายลี้คิมหวงไม่ยอมเหลียวหน้าโฉบร่างลงเบื้องล่างในท่วงท่า เพ่งสาเลาะหงางหันป่าถลาสาย ได้ยินนึกพ่อสาวของเราคักคักกล่าว ลี้คิมหวงในเมื่อท่านถูกลาวพอใจก็อย่าคิดหนีพ้นได้เลย ในเสียงหัวเราะร่างนางโถมเข้าใส่ลี้คิมหวงดังภูเขาถล่ม ลี้คิมหวงรู้สึกมีพลังโหลมดังสนั่นหวั่นไหว ดุจด่างภูเขาทั้งลูกกำลังพังทลายลงใส่ มือลี้กิมหวงพันสะบัดไปด้านหลัง แลเห็นประกายวูบขึ้นวาบหนึ่งในที่สุดเสี้ยวลี้ปลวยต่อหลุดจากมือแล้ว มีดสั้นที่หลุดจากมือไม่เคยผิดเป้ามาก่อนเลยโลหิตสดๆฉีดออกจากใบหน้านึงพ่อศักดิ์ดุจด่างน้ำพุ มีดครานี้ลี้กิมหวงไม่ได้ซัดใส่คอหอยนาง แต่เป็นตาขวาของนางมีดของลี้กิมหวงพอหลุดจากมือ ก็ทราบว่าต้องไม่ผิดเป้าแน่นอน ลี้กิมหวงมีความมั่นใจดังนี้ แต่เสียงหัวเราะของนึกพ่อศักดิ์ยังคงไม่หยุดยั้งหัวเราะจนลี้กิมหวงรู้สึกขนลุกด้วยความหวาดหวั่น อดไม่ได้ต้องเหลียวขวับกลับไป แลเห็นนึงพ่อศักดิ์กำลังย่างเข้าหาทีละก้าว โลหิตสดๆทะลักออกจากดวงตาไม่ขาดสายมีดสั้นเล่มนั้นยังปักอยู่ในตานางแนบแน่นแต่นางกลับคล้ายไม่รู้สึกเจ็บปวดแม้สักน้อยนิดยังคงหัวเราะคักๆกล่าว ลี้กิมฮวงเราเมื่อพอใจท่านแล้วท่านไม่มีทางหนีรอดพ้นดอก ท่านยังมีมีดสั้นกี่เล่มสั้นออกมาให้พร้อมกันเถิดมีดที่ใหญ่เพียงนี้ แม้นับว่าอีกร้อยเล่มมาปักอยู่บนร่างเราเราก็ไม่แยแสสนใจ นางพันสะบัดมือกระชากมีดออกจากเบ้าตา ยัดเข้าปากเคี้ยวอย่างรุนแรง มีดสั้นที่ตีจากเหล็กกล้าถึงกับถูกนางเคี้ยวละเอียดไปได้ ลี้กิมหวงต้องตะลึงหลานไปแล้ว สตรีนางนี้นับว่าไม่ใช่คนเลยจริงๆนับว่าคล้ายสัตว์ดึกดำบรรพ์หากจะให้นางล้มโลกดูท่าทีต้องใช้มีดสั้นอีกสองร้อยเล่มจึงจะได้ แต่ขณะนั้นเอง นึงพ่อสากพันคำรามดังกึกก้องด่างฟ้าถล่มดินทลายกระทั่งป่าไม้ทั้งบริเวณยังคล้ายถูกเสียงคำรามของนางกระแทกกระทั้นจนสั่นไหวลี้คิมหวงและเห็นปลายกระบี่เขียวแวววาวทะลุสู่อกนางออกมาจากนั้นมีโลหิตสดๆสายหนึ่งฉีกกระจายดุจด่างหาฝน จากนั้นจึงเห็นสองมือของอิ๋วเล้งเสงกุมด้ามกระบี่ต้อเชียงเกี่ยมแนบแน่น กระบี่ที่มีความยาวสามเชียเจ็ดนิ้วแทงเข้าใส่ร่างนึ่งพ่อสากจนถึงด้าม ปลายกระบี่แทงใส่กลางหลังจนทะลุที่ทรวงอกออกมา นึ่งพ่อสากพอคำรามกระแทกร่างอิ๋วเล้งเสงจนกระดอนจากพื้น พลิ้วข้ามศีรษะนางร่วงลงที่เท้านางดังโครมใหญ่ ร่างของนางก็ล้มตามไปพอดีทับใส่ร่างอิ๋วเล้งเสง มีเสียงกรอบกรอบดังถี่ยิบกระดูกทั่วร่างอิ๋วเล้งเสงถูกนางทับหักไป แต่มันยังขบกรามแนบแน่นไม่ส่งเสียงครวญครางเลย นึงพ่อสากหอบหายใจราววัวเหนื่อยร้องว่า เจ้าเองที่แท้เจ้าเอง อิ๋วเล้งเสงก็หอบหายใจกล่าว ท่านนึกไม่ถึงกระมัง นึงพ่อสากร้องขึ้น เรา เราดีต่อเจ้าไม่น้อยเจ้าเหตุใดประทุษร้ายเรา เหงื่อการของอิวเล้งเสงทะลักออกจากหน้าจนชุ่มโชกขบกรามกล่าว เจ้าที่เราไม่ได้ตายตลอดมา ก็เพื่อจะหาโอกาสเยี่ยงวันนี้สักครั้ง มันถูกทับจนลมหายใจยังแทบขาดห่วงตามืดลงทีละน้อยรู้สึกร่างนึงพ่อสักกระตุกถี่เร็ว ถึงกับกลิ้งออกไปได้ จากนั้นจึงได้เห็นดวงตาที่มีแววหม่นหมองเสมอมาของลี้กิมห่วงมันรู้สึกมีมือมั่นคงข้างหนึ่ง กำลังเช็ดเหงื่อบนใบหน้ามัน มือสองข้างนี้ แม้สามารถปิดชีวิตคนในทุกเวลาก็จริงแต่ก็พร้อมจะช่วยเหลือผู้คนทุกเวลาเช่นกัน มือสองข้างนี้บางครั้งจะกุมมีดสั้นที่ฆ่าคนได้แต่บางครากับกุมน้ำใจไว้จนเปี่ยมล้น อิวเล้งเสงพยายามจะฝืนยิ้มแต่ต้องผิดหวังจำต้องตะเกียกกายกล่าว ข้าพเจ้าไม่ใช่อิวเล้งเสง ลี้กิมหัวอึ้งชั่วครู่จึงผงกศีรษะหนักๆกล่าว ท่านไม่ใช่ อิวเล้งเสงตายตายไปนานแล้ว ใช่ข้าพเจ้าเข้าใจ ท่านวันนี้ไม่ได้พบอิวเล้งเซงเลย ข้าพเจ้าทราบแต่มันเป็นสายของข้าพเจ้าอื่นๆข้าพเจ้าต่างไม่ทราบ ในที่สุดริมฝีปากอิวเล้งเซงมีรอยยิ้มอันรันทดขึ้นเล็กน้อยกล่าวเสียงเครือ คนที่มีโอกาสได้คบท่านเป็นมิตรสหายนับว่ามีบุญวาสนายิ่งพระเจ้าเพียงแต่แค้น ลมหายใจของมันขาดห่วงไม่ปฏิปต่อ และพยายามรวมกำลังทั้งมวลที่มีร้องขึ้นสุดเสียง พระเจ้าเพียงแค้นจะไหนไม่ตายในมือของท่าน อาทิตย์อุทัยเริ่มไขแสง นอกป่าต้นป่ามีหลุมฝังศพขึ้นอีกสามหลุมนั่นคืออิ๋วเล้งเสงน้ำเฮียกจื้อและใต้หัวนิฮีนึงพ่อศักดิ์ผู้ขุดหลุมคือศิษย์ของนางเอง พวกนางถึงกับไม่ขุ่นแค้นเดือดดาลต่อการตายของนึงพ่อศักดิ์เลย แสดงให้เห็นนึงพ่อศักดิ์นางนี้ไม่ใช่มีจิตใจเป็นนึงพ่อศักดิ์พระโพธิสัตว์จริงๆยามมีชีวิตก็ไม่ได้เป็นที่รักใคร่พอใจของผู้คน ที่ทำให้หอน้อยถลายลงมาเป็นเล่งเหลงจริงๆนางเองก็รู้สึกภาคภูมิใจอย่างยิ่ง ข้าพเจ้าเพียงแต่โยกเสาความไปต้นหนึ่งหอน้อยพังทลายลงมาหากไม่ใช่ข้าพเจ้ารู้ตัวรวดเร็วแทบจะถูกทับตายทั้งเป็นแล้ว เมื่อเห็นบรรดาศิษย์นึงพ่อศักดิ์พาการไปจนหมดสิ้น นางรู้สึกประหลาดใจอย่างยิ่งอีกคราว พวกนางไฉนไม่ได้มีเจตนาล้างแค้นแทนอาจารย์นางเลยหรือ ลี้หิมห่วงถอนหายใจกล่าว นี่อาจบางทีเรื่องเพราะนึกพ่อศักดิ์นางนั้นมีแต่คิดถมท้องของนางอย่างไม่คิดชีวิตเท่านั้นโดยลืมไปดูแลหัวใจของพวกนางด้วย เล่งเหลงหัวเราะกล่าว ใช่แล้วคนเราเมื่อท้องอึดแน่น เกินไปก็คร้านจะใช้หัวใจ นางขมวดคิ้วกล่าวอีกคราว แต่ท่านเพราะเหตุใดจึงปล่อยพวกนางไปอย่างง่ายดายหรือ ลี้คิมหวงยิ้มพลางกล่าว ข้าพเจ้าไม่มีปัญญาเลี้ยงพวกนางได้ เล่งเหลงขบริมฝีปากครุ่นคิดจนเงียบงันไปครู่หนึ่งจับตามองลี้คิมหวงกล่าว หากเลี้ยงเพียงคนเดียวท่านเลี้ยงได้หรือไม่ นางกรอกตาไปมาแล้วรีบกล่าวสืบต่อ คนผู้นั้นกินไม่มากและไม่ดื่มสุรายังกินเนื้อน้อยอย่างยิ่งแต่ละวันมีผักมีเต้าหู้ก็ได้แล้ว และนางยังรู้จักหุงหาอาหารเองหั่นผักปรุงอาหารรสโอชะยิ่ง ตอนกลางคืนที่ท่านนอนนางจะปูเตียงให้ท่านตอนเช้าที่ท่านตื่นนางจะหวีผมเกล้ามวยให้ท่าน ลี้คิมหวงยิ้มพลางกล่าว คนเยี่ยงนั้นตัวนางเองย่อมต้องมีชีวิตอยู่อย่างสุขสมบูรณ์ยิ่งแล้ว ไม่ต้องติดตามข้าพเจ้าไปทนทุกข์ทรมานดอก เล่งเหลงเชิดปากน้อยๆของนางจนสูงชานกล่าวอย่างขุ่นเคือง ข้าพเจ้าทราบในใจท่านมีแต่น้ำเฮียกจื้อนางเดียวเท่านั้นเอวของนางเล็กกว่าของข้าพเจ้า ลี้คิมหวงฝืนยิ้มกล่าว ท่านเห็นว่าในใจข้าพเจ้ามีแต่น้ำเฮียกจื้อหรือ แน่นอนเพราะนางท่านจึงยอมเสี่ยงอันตรายที่ร้ายแรงปานนั้นยอมเสี่ยงชีวิตแทนนางโดยไม่เสียดาย ความจริงนางตายไปนานแล้วไม่ต้องให้ท่านวุ่นวายใจเพราะนางเลย โอ้ยามนางมีชีวิตหากนางเป็นมิตรสหายของข้าพเจ้าตายแล้วก็ยังเป็นมิตรสหายของข้าพเจ้า อย่างนั้นหรือข้าพเจ้าไม่ใช่สหายของท่าน ย่อมใช่แน่นอนในเมื่อท่านยินยอมเสี่ยงชีวิตให้กับสหายที่ตายไปแล้วไฉนไม่ยินยอมขบคิดแทนสหายที่มีชีวิตบ้าง กล่าวไปกล่าวไปขอบนาง แดงเรื่อยๆอีกครั้งขยี้ตากล่าว ข้าพเจ้าความจริงไม่มีญาติพี่น้องบัดนี้กระทั่งบ้านก็ไม่มีแล้วหรือท่านยินยอมเห็นข้าพเจ้าร่อนเร่ตามถนนหนทางแต่ละวันออกขอทานเลี้ยงชีวิตหรือ ลี้กิมหวงมีแต่ฝืนยิ้ม ลี้กิมหวงพบเหตุดารุณีน้อยนางนี้ยิ่งนานนี่รู้จักกล่าววาจาแล้ว เล่งเหลงลอบมองตามช่องนิ้วของนางแวบหนึ่ง กล่าวเสียงอ้อยอีกสืบต่อ อย่าว่าแต่หากท่านไม่พาข้าพเจ้าไปจะหาเสียวเจี๊ยข้าพเจ้าพบได้อย่างไรหากท่านหาเสียวเจี๊ยข้าพเจ้าไม่พบ ไหนเลยจะหาอาหวยสหายของท่านพบหรือ